สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงจืดแตงกวายัดไส้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะว่าเยาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีแตงกวาค่ะ เยายังไม่ได้ไส้ออกเลยค่ะพี่น้อง แครอทค่ะ ผักชีค่ะ แล้วก็หมูค่ะพี่น้อง บ่ทันได้อันนั้นให้เบิ่งอยู่ค่ะ บ่ทันได้หมักให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ เยาจะพามาหั่นแตงกวากันก่อนค่ะพี่น้องนะคะ แตงกวานี่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องกะเอาว่าอยากได้ท่อนใหญ่ท่อนน้อยนะคะ ถ้ากินกันแบบว่าถ้าอยากมันเปื่อยนะคะ พี่น้องก็เอาท่อนใหญ่เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเยาทำให้คนแก่กินก็จะเอาท่อนสั้นย่อมลงมาหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ คว้านไส้ออกอย่างนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แกงจืดแตงกวานี่ค่ะพี่น้อง บ่เปลืองหมูเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเอาไส้ออกบ่หลายนะคะ แล้วฮูมันก็น้อยจังซี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ถ้าเอาทั้งเม็ดทั้งไส้นะคะพี่น้อง ถ้าเอาออกบ่เบิดนะ มันจะออกเปรี้ยวหน่อยๆ ค่ะนะคะ เยาก็เลยไม่อยากให้มีรสเปรี้ยวค่ะ อยากให้เป็นรสแบบแกงจืดเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเยาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาทำไส้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเอาคว้านไส้แตงกวาออกหมดแล้วค่ะพี่น้อง เราจะทำการหมักหมูค่ะ หมูเยาก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่นิดนึงค่ะ เพื่อดับความสาบของหมูนะคะ แล้วก็แป้งมันค่ะ เพื่อให้หมูเรานุ่มนะคะ ถ้าเฮาบ่ใส่ซะเลยนะ หมูเฮาก็จะกระด้างนะคะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะเอามือเราหยุมเลยก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดกินเองบ่ต้องอิหยังมากมายดอกค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เยาเฮ็ดให้เบิ่ง เยาก็เลยเอาช้อนนะคะพี่น้อง ความแซ่บความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปด้วยค่ะ น้ำซุปนี้ถ้ามี เขาเรียกอะไร รากผักชีก็ใส่ลงไปนะคะ เยาบ่มี เยาก็เอาก้านมันนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็พร้อมกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้อง อย่าลืมเอาให้เบิ่ง โอ้ย ปั๊มๆ เปื้อๆ อีหลีละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ทำการยัดไส้ลงไปอย่างซี้เลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีทำไม่ให้แตงกวาเราเละนะคะพี่น้อง แนะนำว่าเอาไปนึ่ง เดี๋ยวเยาสิพาไปนึ่ง บ่แม่นว่าเอาไปแกงได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปทำแกงจืดได้เลย ต้องเอาไปนึ่งก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยายัดใส่จนแล้วก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ นำแตงกวายัดไส้ที่เรายัดไส้ไว้ค่ะ มานึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้แตงกวาเฮานุ่ม แล้วก็หมูเฮาสุกจักนิดนึงนะคะพี่น้อง เราทำแบบนี้รับรองว่าเราเอาไปทำแกงจืดนะคะ แตงกวาเฮาสิบ่เละนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเยานึ่งจัก 5 นาทีจ้า ช่วงที่นึ่งแตงกวาค่ะ เดี๋ยวเยาจะพามาทำน้ำซุปค่ะพี่น้อง เยาก็จะใส่กระเทียมพริกไทย แล้วก็ ก้านผักชีนะคะพี่น้อง ที่จริงอะถ้ามีรากผักชีเนี่ยใส่ลงไปสิดีเด้อค่ะ แต่ว่าเยาบ่มีนะคะ เยาก็เลยใส่ก้านแบบนี้ลงไป ที่เมื่อกี้หล่นลงไปนี่คือเปลือกกระเทียมเด้อค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง รับรองว่าจะมีความหอมของน้ำซุปเฮาเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะใส่แครอทลงไปด้วยค่ะ แครอทนี่บ่ได้กินหรอกค่ะพี่น้อง เอาแค่สีสันแล้วก็ทำให้มันแบบว่าน้ำซุปเราหวานขึ้นค่ะ แต่ว่าเฮ็ดกินจริงๆอะไม่ได้กินค่ะพี่น้องนะคะ หรือว่าพี่น้องมักก็กินได้ค่ะ ต้มเปื่อยๆก็แซ่บคือกันจ้านะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดจะคราวหนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ประมาณนี้พอดีเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ที่จริงอะค่ะ ใส่ผงปรุงรสอย่างเดียวเอาอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผงปรุงรสสำหรับน้ำซุปนะคะ แต่ของเยานี่จะใส่ซีอิ๊วเพื่อให้สีน้ำซุปเรามีความเข้มขึ้นค่ะ บางคนก็บ่ชอบด้วยค่ะพี่น้อง แกงจืดใส่ซีอิ๊วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมักไผมักมันเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลลงนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำซุปเรากลมกล่อม เอาความหวานจากผักหรือว่าจากแครอทหรือว่าแตงกวาเลยบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง มันน้อยนะคะ เราต้องใส่ไปประมาณปลายช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอาแตงกวาที่เรานึ่งไว้ 5 นาทีค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวหาแนวจับก่อนค่ะ เดี๋ยวสะหลุดมือบ่ได้กินอีกแล้วค่ะ รีไฟลงค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ส่วนใส่หมูสับเฮานี่นะคะพี่น้อง ใครชอบแบบว่าวุ้นเส้นก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าเยาบ่มักนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองหมูเท่าไหร่ เพราะว่ามันใส่ฮูบ่ใหญ่คือแบบมะระนะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่ประมาณนี้ลงไปค่ะ แล้วก็ไม่เอาน้ำนี่เลยค่ะ น้ำในหมูนี่บ่เอา เพราะว่ามันจะมีความคาวนะคะ เราก็เอาแค่แตงกวากับเนี่ยที่นึ่งลงไปค่ะ ทีนี้เฮาก็ต้มอีกจัก 5 นาทีค่ะพี่น้อง 5 ถึง 7 นาทีค่ะ เพื่อให้แตงกวาเราสุกนะคะ แล้วผู้ใดมักเปื่อยนะคะพี่น้องก็เอาสัก 10 นาทีก็ได้ค่ะ อันนี้คือแบบว่าบ่จำเป็นต่างๆแบบเยานะคะ อันนี้อยู่ที่คนกินค่ะ จะชอบแบบว่าเปื่อยมากเปื่อยน้อยนะคะพี่น้อง และแกงจืดแตงกวานี่ค่ะพี่น้อง ถ้าใส่บ่แน่นจริงๆเนี่ยมันจะหลุดออกมาสินะคะ ก็บ่มีปัญหาสำหรับพวกเฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ บ่ได้ทำขายเนาะค่ะ ถ้าทำขายก็สิบ่สวยงามนะคะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดกินเองอันนี้บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าใส่หลายเกินไปก็จะเปลืองหมูค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเวลากินแท้ๆก็บ่กินหมูเลยค่ะ พวกเราจะกินแต่แตงกวาค่ะ นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ บางคนก็ไม่ชอบกินกระเทียมด้วยค่ะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ ใส่แต่รากผักชีเนี่ยเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ถ้าไม่มีรากผักชีก็ไม่อร่อยค่ะนะคะ อันนี้เยาใส่ทั้งกระเทียมพริกไทยลงไปคือความชอบเลยค่ะพี่น้อง มันจะให้ความหอมเหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะค่ะ นะคะ ช้อนฟองออกไปนำค่ะ ฟองหมู นี่ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวยาวต้มไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะ ให้ครบ 5 นาทีก่อน เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะ พอแตงกวาเริ่มสุกค่ะ ยาวจะชิมรสน้ำซุปหน่อยนึงค่ะ มีความหวานปะแล่มอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายาวว่ามันจืดไปหน่อย เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสอีกหน่อยนึงค่ะ นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ส่วนแตงกวานะคะพี่น้อง วิธีเทสว่า วิธีเฮาอยากฮู้ว่ามันสุกบ่สุกนะคะ อันนี้ยาวช้อนอันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นอันเก่า ให้เอาช้อนจิกลงไปอย่างนี้ค่ะ อันนี้ยังบ่ทันได้สุกดีค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวต้มไปอีกจักคราวนึงค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นก็บ่มีหยังค่ะ ต้มให้แตงกวาให้เปื่อยได้ที่แล้วเรียบร้อย ตักเสิร์ฟฮ้อนๆ โรยด้วยผักชีค่ะ หรือใครชอบกระเทียมเจียวก็ใส่ลงไปได้ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะต้มไปจนเปื่อยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนที่สุกแล้วจ้า ค่ะ พี่น้อง แกงจืดแตงกวายัดไส้ค่ะพี่น้อง น้ำซุปกลมกล่อมเลยค่ะ ยาวใส่กระเทียมเจียวลงไปนำนะคะพี่น้อง เพิ่มความหอม ส่วนกระเทียมเจียวนี่คือชอบใครชอบมันเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ บางคนเพิ่นก็เหม็นแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แตงกวาที่ยาวนึ่งก่อนค่ะ จะทำให้แตงกวาเราสุกเปื่อยแต่ไม่เละนะคะพี่น้อง ยังทรงโตเป็นรูปอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาต้มไปเลยค่ะ ต้มจั่งใดก็บ่เปื่อย ยิ่งต้มยิ่งเละนะคะพี่น้อง นี่เคล็ดลับความแซ่บนะคะ น้ำซุปจะออกหวานนิดๆ นัวหน่อยๆ นะคะ หวานน้ำตาลนิดๆ ล่ะค่ะ ยาวบ่ได้ใส่แบบว่าหวานเป็นแกงเผ็ดแกงขั่วนะคะ โรยด้วยผักชีค่ะพี่น้อง สดร้อนๆ แซ่บคือกันค่ะ ลองเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเฮากินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเด็กๆ เขาไม่กินผักนะคะ ลองเฮ็ดแตงกวายัดไส้ให้กินเบิ่งค่ะพี่น้อง มันอาจจะทำให้เขาชอบกินผักมากขึ้นนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเด้อพี่น้อง มามื้อใดก็ฟ้าว เพราะว่าเดี๋ยวบ่ทันพาข้าวเพิ่นนะคะพี่น้อง มาค่ะ มากินแกงจืดแตงกวายัดไส้ด้วยกันแซ่บๆ จ้า